สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผม Nathaphat channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นด่านซามูไรนั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้เราจะไปต่อสู้กับพวกซามูไรที่จะเป็นศัตรูเรานะ ซึ่งด่านนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก แค่ สมมติว่าผมเพิ่งกดเข้าใช่ไหมมันก็จะมาเกิดอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ แล้วก็จะมีลูกศรให้เราตามไปใช่ไหมเราก็ตามไป อันนี้ก็คือ map แรกนะครับที่เรายังไม่ได้ปลดล็อก ซึ่งเราก็ไปปลดล็อก map แรกก่อนก็คือเดินข้ามตรงนี้แล้วก็เข้าไปในนี้ มันก็จะมามันจะเดินให้เอง แต่เราต้องกดฟันเอาเองนะ ไม่งั้น ถ้ามันฟันให้อัตโนมัติ เราจะเสียเลือดไปมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเสียเลือดไปมาก เราอาจจะแพ้พวกทีมศัตรูได้เลย ซึ่งในครั้งนี้ผมก็ต้องได้กดเลข1เพื่อการ ฟันแบบหมุนตัวนะ ซึ่งด่านนี้ก็น่าจะเล่นเป็นเดี่ยวนะ ผมคิดว่า น่าจะใช่ แต่ผมฟันโคตรเท่เลยนะทุกคน บอกเลยว่าฟันโคตรเท่ ไม่ต้องเดินเลย แค่กดหมายเลข1เพื่อปล่อยพลังแค่นี้ แล้วก็กดที่ขวาเพื่อหันนะ แล้วก็กดเลข1ไปเลย เมื่อกี้มันฟันครั้งเดียวอะแพ้ไปเกือบหมดนะครับ แล้วก็ฟันไป ฟันไปจนกว่ามันจะแพ้ นี่แหละ นี่แหละ ใครอย่าเข้ามาย้ำกับที่นี่ ที่นี่อ่ะคือบ้านของฉัน แกมาบุกบ้านฉันเมื่อ5 ปีก่อน เดี๋ยว อันนี้ใช่บ้านเราอยู่หรอ มันในเกมนะเฮ้ย ไม่ใช่บ้านเรา <laughs> เฮ้ย ยึดที่ไปแล้วที่นึง ต้องไปยึดที่อีกที่นึงนะครับ นี่มาแล้วอีกที่นึง เฮ้ย รู้สึกว่าตรงนู้นก็จะมีอีกเยอะเลย เราต้องเล่นอีกหลายด่านเหรอ น่าจะใช่นะครับ โอ้แค่หมุนติ้วๆก็แพ้ไปแล้วคนนึง โอ้โห ถ้าดาบอะไรมันจะโหดขนาดนั้น แค่หมุนติ้ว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 ไปปุ๊บ โอ้โห แพ้ โคตรไว ไวจริงๆ ฟิง โอ้โห เกินไป แค่หมุนเนี่ยก็แพ้แล้วเหรอ โอ้โห อย่างนี้มันต้อง ลองละ อย่างนี้มันต้องลอง จริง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 อย่าเข้ามาย้ำกับข้า จริงๆค่ะ ไปบอกหัวหน้าแกเลยว่าฉันน่ะจะมายึดครองที่นี่แน่นอน แกน่ะไม่มีสิทธิ์มายึดครองที่นี่หรอก ฮ่าฮ่าฮ่า อยากเจอบอสตัวจริงจังเลย ถ้าเกิดว่าเกมนี้ไม่มีบอสแล้วก็ต้องสู้กับลูกน้องไปอีกยาวนานเลยนะ ชิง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  อย่าเข้ามาต่อสู้กับฉัน ถ้าแกเข้ามาต่อสู้กับฉันนี่ แกอาจจะแพ้ได้เลยนะ ว้าอ๋ออ๋อข้าคือราชาแห่งฟันดาบ ว่าผมลืมบอกไป อันนี้คือ EP ที่10นะครับ ลืมบอก มาเริ่มกันเลย มามามานี่นะนี่นะ อุ้ยชวบ เดี๋ยวติดบั๊กเดินเหรอเนี่ยฮะ เมื่อกี้คล้ายๆติดบั๊กเดิน ฟันไปเรื่อยใครเข้ามายามกับที่นี่นะ บอกเลย เราจะฟันให้หมด ทุกคนที่เข้ามาที่นี่ ย่า ชิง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 โอ้ยให้มันฟันเองอัตโนมัติดีกว่า แม้แต่จะแพ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะไปแนะนำอันอื่นต่อนะ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะ แค่เลือด500 600ก็ไม่ได้เป็นไร ซึ่งผมมีสิ่งที่ผมจะแนะนำหลายอย่างเลยนะ นี่ก็เริ่มฟันแหละฟันให้เองอัตโนมัติแบบไม่ต้องทำอะไรเลย ฟันให้แล้ว ทำไมผมไม่แพ้สักทีสงสัยผมมีอะไรเนี่ย เอ๊ะอันนี้กล่องอะไรอุ๊ยมันมีของที่เราจะต้องได้รับด้วย อุ๊ยเท่นะ เมื่อของที่เราได้รับเนี่ยเราต้องกดไปที่รูปกระเป๋านะครับพอกดเข้าไปปุ๊บก็จะมี ดาบหลายอย่างเลยซึ่งผมจะเอาเป็นดาบนี้นะ โอ้ เท่ความสุดยอด อันนี้ผมจะไม่ใช้ละใช้ดาบนี้ดีกว่า อันนี้ละกันโอเค ตอนนี้ผมยังไม่เปลี่ยนดาบนะต้องไปจุดเริ่มต้นก่อนถึงสามารถที่จะเปลี่ยนดาบได้ เดี๋ยวมันให้เรากลับมาจุดเริ่มต้นตรงนี้เลยเหรอ โอ้โห ไม่เป็นไรงั้นเราก็ฟันไปจนกว่าจะปลดล็อกด่านต่อไปนะ ซึ่ง ด่านนี้มันให้เล่นทีละด่านนะ ไม่แต่ว่าจะแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรเฉยเลยแค่แพ้เนี่ยยังไม่เป็นไร โอ้โหอย่างน้อยก็เล่นไปก่อนแล้วกัน นี่แน่นี่แน่นี่แน่เพื่อได้รับของที่แบบมันหรูหรากว่านี้ยิ่งกว่าออกจากเกมนะยิ่งกว่าอีก วิใกล้จะชนะแล้วอีกแค่ไม่กี่ด่านเองนะชิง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  อุ้ยยังโหดเลยดาบอันเนี้ยโหดจริงๆลองไปใช้ดูโหดมาก นะ ชิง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  ชิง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 ใครเข้ามาใกล้เราเนี่ยบอกเลยว่าแพ้กันเป็นแถบๆโอ้โห จะไปด่านที่7แล้วโอ้โหยังโหดเลยเรา โหดจริงๆเลยเรา ตอนนี้ไปด่านที่7แล้วมาหมุนตัวฟันจ้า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  จ้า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  สรุปแล้วด่านนี้มันมีกี่ด่านแล้วเนี่ย มาเลย ก็ช่างมัน มีกี่ด่านก็ช่างงั้นเราหมุนตัวฟันเลยดีกว่าชิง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  ชิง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 ตัวนี้อึดนะตัวนี้อึด เมื่อกี้ตัวที่เราสู้ตรงที่ว่ามันมีพวกสารเคมีสีเขียวหรือว่าอะไรนี่แหละ มันอึดมากแค่ฟันยังไม่เป็นไร ตัวอื่นนี่เข้ามานี่แพ้เลยนะ ฟันแค่สองเราก็แพ้แล้วฟิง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  ไม่ใช่ตัวสีทองนะตัวสีดำ ไม่ใช่มาดูฟิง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  กระเด็นไปโคตรไกลโอ้โหเรามันโหดจริงๆไปตั้งหลาย map ละอุ้ย map ที่9น่าจะมี10ด่านนะเราว่า น่าจะใช่หรือมีแค่นี้ มี10ด่านหรือมีแค่นี้ น่าจะ10นะ ว่ามีด่านที่9ด้วย ก็ต้องมีด่านที่10ซึ่งถ้าเป็นแมปที่2น่าจะมีอยู่20ด่าน โอ้ my god ถ้าเป็น20ด่านนี่เราคงเล่นนานนะ โอ้โห ต้องมาฟันใหม่เหรอเนี่ยฮะ มันกดเข้าตรงไหนเนี่ยทำไมมันเป็นแบบนี้ได้ ชิงชิงอุ้ย เมื่อกี้ดาบโหดนะ อุ้ยชาบุกไปแบบ ไม่เกรงกลัวอะไรเลย นี่ฟัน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 อุ้ยไอตัวนี้ก็อึดเหมือนกันนะ มันไม่มีโอกาสที่จะให้เราเพิ่มเลือดเลยเหรอ มันให้เราสู้แค่อย่างเดียวเลยเหรอเนี่ยฮะ อุ้ยจะแพ้แล้ว มันไม่พักเลยเหรอ มันไม่ให้เราพักเลย โอ้โห ซามูไรอะไรเนี่ย ไม่ให้คนอื่นพักกันบ้าง ก็รู้ว่าทีมนั้นมันเยอะ ไม่ให้เราพักเลยเหรอ มีอยู่9ด่านด้วย โอ้โห เพิ่งเล่นด่านที่8อะไรมันจะขนาดนั้น โอ้ my god อึดกว่าเดิม 1,000,000%แต่ก็ไม่ได้มีหลายด่านมาก แต่ก็ถือว่าด่านเยอะอยู่นะ แต่ว่าตัวฟันโคตรโหด โอ้โห แบบนี้ไม่ได้แล้วแหละ ต้องอัปเกรดหมวกให้กดไปที่ตรงรูปหมวกตรงนี้แล้วกดด้านล่างนะ ก็จะอัปเกรด จริงๆตอนนี้ผมก็ได้อัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะ เหมือนว่ามันจะป้องกันหัวได้ดีขึ้น เลือดก็ไม่ได้ค่อยลดด้วย เลือดน่าจะอยู่บนหัวนะ วับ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 ฟันแม่นขึ้น อู้ตอนนี้ผมก็ จะ ได้ด่านที่ อุ้ย จะได้สู้กับบอสแล้ว ถ้าผมสู้กับบอสด่านนี้ผมก็จะ สามารถที่จะ ไปเล่นอันอื่นได้นะครับ จะไปสู้กับบอสแล้ว โอ้โห ดีใจอะไรขนาดนั้น จะไปสู้กับบอส ผมก็ถือว่ายังดีใจนะ ได้สู้กับบอสแบบตัวตัวสักที วิบอสโหดอยู่นะ แล้วก็อึดด้วย อุ้ยอึดมาก อุ้ยแทบฟันแทบไม่เข้า ไม่มีก้าวหางด้วย โห บอสก้าวหาง อุ้ยอันนี้บอสโหดจริงๆเลยนะ นี่ไม่ใช่ไม่ได้พูดเล่นนะ บอสโหดจริงๆนะทุกคน บอสมันโหดจริงๆ อ้าวเอ้ย บอสแพ้แล้วเหรอ เฮ้ย อย่างนี้ก็ชนะแล้วสิ เย้ มีด่านต่ออีก โอ้โห โอ้โห ด่านต่อมาอีก โอ้โห อะไรมันจะเยอะขนาดนั้น มีกี่ด่านเนี่ย อันนี้อะไรกับสีส้มๆอ๋อ เป็นการเพิ่มพลังนะ ก็เป็นการเพิ่มพลังที่โหดพอสมควรเลย ปอง หรือว่าเป็นการเพิ่มเลือดผมก็ไม่แน่ใจ สายฟ้าพาด มาเลย มา มาเลย มาเลย มา โอเคนะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วย บ๊ายบาย